น้องตอนนี้พวกเจอไททัน20เอ็ดเรา20 เมตรแล้วไปกันเถอะ
ไหนอ่ะ
นั่นไง โอ๊ย
มัน
ยิงธนูมาแล้วเหรอยิงก็ไม่โดน เธอก็ตั้น
เราตั้งโปรเจกต์ Attack on Zombie ไปโปรเจกต์เนี่ย ซอมบี้อ่ะ
ไม่รู้
เอาปะ
กรอบลูกแตกแล้ว
เราสร้างโปรเจกต์ Attack on Zombie เหอะโปรเจกต์เนี่ย
ท่านผู้ชมครับดูนู่นสิเดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ดูนู่นสิ มันแอบเล่นกันน่ะ
ไททันวิปริต
เอื้อไททันคาเนกิ ไททันคาเนกิทำ อ่ะ ในแอบ พุ่มต้นไม้อย่างนี้เลย อ่ะนายอยู่ไหนแล้วเพื่อน
นี่ไททันธรรมดาไททันธรรมดาไททันแอนนี่ ตายเพราะซอมบี้น้องจะไม่เก็บของพี่ฟุกแต่น้องจะตีซอมบี้ เย่ พี่ฟุกเราได้ที่ขุด เราได้พลั่วเหล็กมาแล้ว
ทำไมพวกเหล็กไม่มีอะไรดีอะ ทำไมมันต้องชนะฉันด้วย ไททัน8ขา
ไหน ไททันแอนนี่
ไททัน8ขา เอื้อมา ดับใหญ่มาให้ด้วยนะ
เขามีไททันสี่ขานั้นไททันแปดขา
ฉันเจอไททัน8ขาอีกแล้วมาดิไททัน8ขา มาดิมาดิ
เรามาล่าไททันตอนกลางคืน เพราะไททันตอนกลางคืนมันมองไม่เห็นแต่ทำไมมันมองเห็นวะพี่ฟุกโปรเจกต์นี้คือ Attack on Zombie
ไม่ เดนโก
ไททันแปดขาไททันแปดขา ฆ่ามันแล้ว
ไหนดูดิมีไททันตัวไหนมาอีกนะ
ไททันแปดขามาอีกแล้ว
ไททันสองขา ไททันวิปริต
เอ้ยนั่นไททันแปดขา
เพียบเลย ง่าย
ทำไม
ไททัน ยังมีซอมบี้โผล่ข้างหลังกันนะ ไททัน8ขาให้ลองดี
ไปบอกแล้วของน้องอะเอาอยู่นั่น
กินเนื้อ เนื้อฉันกินไม่ได้โอ้โห ไป ไททันอ่ะตัดคนแม่งเลย อะไรครับผมไททันแก่ครับ ไททันเกาะ มาดิ อือหือ ไม่ดอกกอให้ด้วย
ในไททันเกาะ
ตายไปแล้ว มาเลย
แล้วพี่ฟุกอยู่ไหน
อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
เอาเห็น
ไปขึ้นไปข้างบนกัน ขออภัยจริงๆนะครับที่พ่อผมเรียนนะครับแล้วผมพูดครับซะดังเลยนะ ขออภัยนะครับมันอาจจะไม่ค่อยดังนะ แต่ผมคิดว่าดังนะ
ครับอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ช่างเถอะ มันดังหรือเปล่านะ ลูกจะทำ
ไม่รู้ดิ
ภารกิจขุดเหมือง กด
น้องจะไป
ไปล่าไททัน
พี่ฟุกนอนกันเถอะ
ตามด้วย
งั้นน้องไม่นอนละ
นอนสิ ไม่นอนเหรอ
นอนละ
มานอนกันนะครับท่านผู้ชมก็
พี่ฟุกรู้สึกว่าเราจะนอนสลับที่กัน
ถูกที่แล้ว
เหรอ มาดูดิ
ไปขุดกันต่อครับท่านผู้ชม เนี่ยเราขุดกันถึงนี่ละ
น้องจะขุดแยกทางจากพี่ฟุกไปนะ
ช่วยเลย เราขุดไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม ถ้ามองไม่เห็นนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ผมปรับแสงเอ้ยเล็กเล็กเล็ก เล็ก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  น้องไม่เอาเหล็กในไอ้นั่นเหรอ กระเพรา ลูกปิ้งมัน
ไปเอากัน
ให้แล้วก็หลอกไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ก็เล็ก
เขาหลอม <laughs> พี่ฟุกมันปิ้งเหล็กทำไม
อือหืออือหือขึ้นก็ยากลำบากเลย
พี่คัชชาก็ชอบพูดว่าต้ม พี่คัชชา
เรียบร้อย ไม่ทันใช่ไหม <laughs> ได้เวลาตำนานไททันเกาะของเราแล้ว ก็คือไททันเกาะ
น้องจะต้องหายาแมงมุม อีกหนึ่งอัน
ลุงมีใยแมงมุมอยู่
ขอมายาแมงมุมหนึ่งอันดิ
มี4 อันอะ
นั่นขอน้องขอ
ตอนนี้ลูกเป็นไททันเกาะแล้วเห็นไหม เห็นไหม
อะไรวะพี่ฟุก ของน้องอ่ะ
ก็อยู่ข้างบนไง
ดาบน้องอ่ะ
ไม่อยู่กับลูกนะ อยู่ตรงนี้ไง ข้างหลังอ่ะ
แค่นี้ก็พอ
เดี๋ยวก่อนตอนนี้เราต้องคราฟที่ขุด หินก่อน ทรัพยากรไม่เพียงพอครับท่านผู้ชม ไปขุดกันต่อ เดี๋ยวก่อน
พี่ฟุกน้องมีธนู
ดีใจด้วย แต่ไม่มีลูก
มีหนึ่งอัน
ไม่มาเอามาหมดหนึ่งอัน
ต้องไปล่าสเกลดีไง
What the
ได้เลย
จะคราฟหมวกไว้ครับไหมครับ
<laughs> พี่ฟุกครับทำไมไม่คัดน้องขอนะ
ซัด โอ้เสียเหล็กไปฟรีๆเลยนะ โอ้เออ ขุดหินต่อดีกว่า
น้องจะขุดไปทางของน้องเผื่อมีเหล็ก
นี่มันทางของพี่ฟุก
นี่ทางน้อง
ฟุกเจอเหล็กแล้วไม่ต้องห่วง นี่ขุดก่อน ขุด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 
พี่ฟุกเราเจอกันแล้ว
มาทำไม
ขอโทษครับที่มา
เปลี่ยนมีดกันครับ แทนคาเนกิ
สวัสดี
<laughs> เอาดีๆแหละขุดไปเรื่อย
พี่ฟุกของน้องมา
ๆก็ของน้องอยู่นั้นไง ไปขุดไปเรื่อยๆ ที่ขุดพัง ซะที่ไหนล่ะ เอ้ยเหล็กอีกแล้ว
แล้วลูกดอกน้องอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ในนั้นหมดอะ
ลูกดอกธนู
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย
แล้วที่ขุดหินน้อง
ยังไม่ได้เก็บอันนี้ที่ขุดหินที่พวกสร้างขึ้นเอง
พี่ฟุก
นี่พวกสร้างขึ้นเองไม่เชื่อถามท่านผู้ชมได้เลย มีคนเป็นพยานให้บุกได้ว่า
น้องต้องเสียเวลาขึ้นไปสร้างที่ขุดหินอีกแล้วนะ
แต่บุ๊กไม่ได้ลูกสาบานได้เลยว่าลูกสร้าง ที่เอง
คำสาบานคือคำโกหก
คำโกหกคือคำสาบาน
ใช่
เนี่ยเราจะขุดไปต่อตรงนี้นะครับเพราะตรงนี้มีนี่ละ เรียกว่าอะไรทักอย่างนั่นแหละช่างมันเถอะ ตอนนี้พูดได้
ทำไมในบ้านมันไม่มีสปา
ก็คราฟเป็นหมาสิ โธ่ ท่านผู้ชมครับเราต้องกดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ท่านผู้ชมครับเราต้องกดอันนั้นไปนะครับ
กดอะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้
ช่างมาเถอะ ถ้ามันมืดเดี๋ยว
ตอนนี้ผมถ่ายมาได้9นาที9 11วิ12วิ
ลูก22วิ เราต้องมีฐานนะน้องมีฐานไหม ฐานในกล่องมีไหม
ถ่านในกล่องเหรออยู่ในเตาเผามี
ฐานในกล่อง
ไม่มี
แค่นั้นฮะ มองในเตาเผา
เจอ
ขึ้นไปขึ้นไปค่อยๆขึ้นนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสไลด์ล้มลงไปปักแตกอีก
ทำไมคุณต้องสะดุดบันได
ไหนบอกว่าในกล่องไม่มี
ไม่มีอ่ะมีเหรอ
มีอยู่49อันเนี้ย
ฮะ มาแล้ว ลูกผู้ชายพันเดฮีโร่ฮีโร่
นี่นะครับ ก็จะ ทัดไปเรียบร้อยแล้วก็เผาเหล็กไปเลย เผาไป
มาพี่ฟูต้องเผาอ่ะ
ต้องใช้คำว่าเผาเหล็ก เผาเหล็ก เผาเหล็ก ขึ้นมาทำไมอยากขึ้นแบบเร็วๆไหม เดี๋ยวทำให้
ไม่
อยากขึ้นแบบเร็วๆไหม
ไม่
นี่มันทาง
น้องขุด
ของใครนะ
ทางของน้อง
นี่มันทางลูก น้องมาทำอะไรทางนี้
<laughs> มันตกมา น้องขุดแล้วมันตก
ในทางลูก
น้องขุดแล้วมันตกอ่ะ
ลูกขุดมาตรงนี้ขุดไปเรื่อยๆด้วย แย่งผมหาลูก
เดี๋ยวน้องใส่ไว้ให้เหมือนเดิม เดี๋ยวน้องใส่ไว้ให้เหมือนเดิม
ก็จะมองเห็นนะครับท่านผู้ชม
แว่
ตอนนี้เราต้องขุดมาเลย ไม่เพื่อน ใครเพื่อน เพื่อนเองฟัก นี่มันเด็ด ประเมินราคาก่อนแป๊บ50 ตังค์ ผมขอประมูลด้วย50 ตังค์ครับ ข่วย50 ตังค์ใครจะไปรับก็ มันโง่จริงๆ
เซเว่นอีเลฟเว่น
รับทำไมอ่ะจริงด้วย มันต้องมี50 ตังค์ตลอด25 ตังค์ แม่งราคาเต็มๆเลยก็ไม่ได้ แล้วทำไมตรงนี้มีดินวะ ฮะ มันมีดินทำไมวะ ท่านผู้ชมรู้ไหมมันมีดินทำไม ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องบอก ถ้ารู้ก็ บอกเลย What มาไม่ได้จะไม่พูด What นะครับ โอเค ไม่ถึงเวลานั่นน่ะไปขุดกันต่อ
ฟอเซ
ทำไมผมต้องขุดไปนี้ ได้อยู่ ไปเรื่อยๆ
มันไม่มีท็อตว่ะ ทำไมพี่พุทธดูมีรูปแบบจังเลย
ท่านผู้ชมครับผมเจอเหล็กแล้วเนี่ย
พี่พุทธยืนโง่ทางนั้นน่ะ พี่พุทธยืนโง่จัง
ขุดเหล็กอยู่ มีปัญหาเหรอ
เดี๋ยวช่วยขุด
ไม่ต้องช่วย
บ่าวน้องแค่ช่วยขุดหินเฉยๆอันเดี๋ยว
ตายไปซะเถอะ แม่
น้องมีเหล็กในตัว12อัน
แต่ลูกมีเหล็กในตัวอยู่64อัน
ไม่
ขึ้นไปก่อนนะ แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ยน้องบังลูก ลูกขึ้นมาแล้วน้อง ลูกด้วย
ไปพวกเอาของน้องมา
ลูกมันเอาไปมาอยู่ตรงนั้นน้อง ลูกต่อบล็อกหินขึ้นไป เจอไหม ไปเผาเหล็กกันเถอะท่านผู้ชม
ทำไมพี่พุทธต้องเอาเหล็กน้องไปด้วย
ลูกไม่ ได้แต่ลูก ขุดเหล็กลูกเอง
แต่นั่นมันเหล็กน้อง12อันนะ
มันไม่ ลูกไม่รู้แต่
มาแต่ของน้องหายไปไหน
ลูกก็ไม่รู้
Before
ลูกเก็บเหล็กลูกจะทำชุดเกราะ
เดี๋ยว
เหล็กของพี่วุ
เหล็กน้อง12อันเอามา
ไม่ไป
เอามา เดี๋ยวผมขอตัดคลิปขึ้นไปก่อนนะครับ โอเคขึ้นมาทำเสร็จ
มาแล้วใช่ไหมน้อง เราอดนอนแต่นอนกันไหม บางอันอะไร นี่มันเหล็กไม่รู้ เหล็กน้องลูกไม่รู้มันอยู่ไหนแต่ลูกไม่ได้ไป ทุกคนเหล็กมาเท่านี้จริงๆท่านผู้ชมได้ เรียบร้อย ทั้งหมดเหล็กในกล่องก็เป็นของน้องแค่นั้นนะ
ฮะ เหล็กทั้งหมดที่อยู่ในเนี่ย
ในกระเป๋าอะ
อ๋อ โอเค
ทำไมขูดหินมาเยอะจังวะ หลายคนหลายชิ้นด้วย แล้วควรสร้างของประดิษฐ์อะไรสักอย่าง
สิ่งประติมากรรม
ไม่รู้เลย เราควรสร้างอะไรดีท่านผู้ชมถ้า ท่านผู้ชมรู้ก็คอมเมนต์หน่อยก็แล้วกันนะครับ ผมคิดว่านะ อันนี้ผมก็น่าจะถ่ายเยอะมานานแล้วนะ จะจบคลิปดีไหมเนี่ย
ไม่
อันนั้นขอให้ถึง20 นาทีก่อน คือคลิปนี้จะ30 กว่านาทีเลย ดีไหมท่านผู้ชม ภาคสองผมจะให้น่าเป็นชั่วโมงเลย
หืม
นั่งถ่ายเป็นชั่วโมงเลย จริงครับท่านผู้ชมถ้า ท่านผู้ชมสนับสนุนผมอีกนะผมก็เป็นชั่วโมงเลย นอนกันดีกว่าเลย
เดี๋ยวก่อนนะ
นอนไหมเนี่ยนะ
นอนดิ
ไม่นอนก็ต้องนอน
นอนนอนนอน
แล้วน้องนอนอะไรนอนอะไร
ไม่รู้ดิ
ตอนนี้ลูกเจ็บไม่ต้องลุกเลย ลูกเป็นไททันเกาะที่ทรงพลังอะ
แต่ part ที่น้องถ่าย part ที่3 นะแต่
ลูกทรงพลังมาก ไฟเผาเลยนะ อีก3 นาทีเท่านั้นจะทำอะไรดี3 นาที
นั่นดิจะทำอะไรดี 3 นาทีฮะ
ว่ายน้ำดีไหม ทำอะไรที่มันมีประโยชน์
เออ เย่ ครับเกาะได้แล้ว
หนึ่ง
ไม่
สอง
พี่ฟุกอะ
ลุงไม่ได้ทำละ แค่ลุกถือดาบเหล็กไม่เท่เลยนะ
โอ้ดาบเหล็กน้องมา
ไหนไม่มีนะไม่ดาบเหล็กลูก
แล้วก็เหล็กของน้องอะ
เหล็ก9 อันเนี่ยเหรอ
อืม
ลุงไม่ได้ดาบเหล็กไป
ใช่จะเอาเหล็กน้องมา
ตกไปแล้วนะ
อ้าว ทำไมมันตกไปไกลจังวะ
แต่ไม่ได้เอาจากเหล็กน้องไป
ใช่ น้องได้ดาบเหล็กคืนแล้ว จากใครบางคน
ใครวะ ซุปเปอร์มันจะเป็นคนแน่เลย
ไหนพี่ฟุกทำไมชอบทำอย่างเงี้ย แล้วเหล็กน้องหายไปไหนอีกแล้วน่ะ
มาทีมาฆ่ากันก่อน
พี่ฟุกเหล็กน้องหาย
ไม่ได้เอาไป เอาของออกให้หมดครับเหลือแค่ดาบเหล็กกับ ชุดเกราะ
น้องไม่มีแค่รองเท้าเนี่ย
มาสู้กันเถอะน้องอาจจะชนะก็ได้
แล้วเหล็กน้องหายไปไหนเสียดายเหล็กนะเว้ย
ลูกไม่ได้เอาเหล็กไป ดูในกล่องได้เลยลูก เก็บไปแค่ดูในตัวลูกได้เลย เนี่ย
เอาเหล็กมา
ไม่ได้ไป เนี่ยของไม่มีหมดทุกอย่างเลยดูดิ
จะละ
ไปไฟกัน
เดี๋ยวขอครับชุดเกราะพวกนี้ก่อน
เราจะตัดคลิปไปตอนไฟกันเลย
เดี๋ยวตัดคลิปก่อนนะครับ
3 2 1 ไป เอเอ
กูจะตายแล้ว
น้องเอ้ยน้องง่ายจังน้อง ลุงไม่ได้เก็บเหล็กน้องไปนะ ลูกเจอแค่ชุดเกราะสับอันนี้ ส่วนอันอื่นไม่เจอ นะ
เอาดาบชุดเกราะมา
ลูกมีแค่เนี้ย
เหล็กอะ
ลูกไม่มี
เหล็กสี่อันของน้องที่ล้ำค่ามาก
ดูดิ มีนะ ลูกไม่มีแค่ดาบเพชรดาบเหล็ก เนี่ยเหล็กอยู่ข้างบนเนี่ย
อืม
บาย
เดี๋ยวขอไปครับที่เหล็ก ดีไหมล่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้
นะครับ ก็บาย
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กด subscribe